ก็ต้องรอดูว่าจะเคลียร์ใจกับทางภูมิใจไทยได้หรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ทางภูมิใจไทยนี่เขาก็เหมือนกับกำลังจะไปดูดสสพรรคพลังประชารัฐก็คือกลุ่มของคุณสันติพร้อมพัฒน์สสเพชรบูรณ์นะเอามาจากลุงป้อมด้วยเสียงเขาก็จะมีมากขึ้นนะก็เดี๋ยวรอดูทีนี้พรรครวมไทยสร้างชาติจะยังไงเนี่ยเก้าอี้รัฐมนตรีพลังงานกับรัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะซึ่งก็อยู่ในซีกของคุณพีระพันธุ์ทั้งคู่เลยแต่ว่ากลุ่มของคุณสุชาติชมกลิ่นค่ะเขาก็เปิดตัวสสกลุ่ม18คนไปแล้ว
ค่ะ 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 18 คนแล้วถ้าเทียบกันเนี่ย2กลุ่มเนี่ยกลุ่มคุณสุชาติ18ใช่ไหมกลุ่มของท่านหัวหน้าก็18เหมือนกันเอาละสิมันเท่ากันถ้าต้องมีการตกลงเก้าอี้ว่าการเนี่ยต้องแบ่งกันเนี่ยต้องแบ่งกัน
ค่ะ ก็ต้องแบ่งอ่ะ
คนละเก้าอี้ไหม
ก็ต้องแบ่งนะเพราะตามกระแสข่าวที่ออกมาเห็นว่าก็จะเอาเก้าอี้ดึงไปให้กลุ่มคุณสุชาติอีกเก้าอี้นึงก็อาจจะยังอยู่กับคุณพีระพันธุ์อยู่แต่ว่าเราลองมาดูนะคะว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงกันบ้างเพราะว่าโอ้โหนี่มันคือแบบคือถ้าคอการเมืองเขาดูข่าวนี้นะมันไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบพยายามจะเหมือนกับรัฐประหารหัวหน้าพรรคอ่ะ
ค่ะ
ลองดูนะคะผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวเรื่องการปรับครม.ในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติเบื้องต้นเก้าอี้รัฐมนตรีทุกตำแหน่งของพรรคตอนนี้เอาแบบล่าสุดนะเพราะมันต้องอัปเดตกันเป็นรายวันล่าสุดคือกำลังเจรจาต่อรองกันอยู่กลุ่มสสของคุณสุชาติชมกลิ่นรองหัวหน้าพรรคนะคะยื่นข้อเสนอให้มีการปรับตำแหน่งรัฐมนตรีของพรรคโดยขอเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการ1ตำแหน่ง
ค่ะ
เนื่องจากกลุ่มของคุณสุชาติกับคุณพีระพันธุ์หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติตอนนี้สสเท่ากันและ2ซีก18คน ต้องรอดูว่าคุณพีระพันธุ์จะตัดสินใจยังไงตอนนี้มีรายงานข่าวว่าแกนนำของพรรคเคลื่อนไหวกันอย่างหนักเลยค่ะกำลังพยายามเดินเกมไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติแต่สำหรับเก้าอี้ของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะทีนี้ถ้าเรามาดูโควต้ารัฐมนตรีนะคะเก้าอี้เดิมก็คือคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะซึ่งปัจจุบันยังเป็นอยู่คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมตอนแรกก็มีข่าวว่าเอ๊ะหรือมันจะมีเกมซ้อนเกมคุณเอกนัฏไปดีลกับคุณสุชาติจะอยากจะเป็นหัวหน้าพรรคเองหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าก็มาสยบข่าวลือใช่ไหมที่ไปนั่งถ่ายภาพอยู่ด้วยกันนะว่ายังอยู่กลุ่มเดียวกันนะยังไม่ได้แตกคอกันส่วนคุณสุชาติชมกลิ่นปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์แต่การ
ค่ะ อา
แยกกลุ่มออกมาในรอบนี้คุณสุชาติเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าท่านก็หวังอยากจะขึ้นรัฐมนตรีว่าการด้วย
ค่ะ
ขณะที่บิ๊กเล็กนะคะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมปัจจุบันก็ยังดำรงตำแหน่งนี้อยู่เพราะฉะนั้น ดีลล่าสุดของกลุ่ม18ของคุณสุชาติ ก็จะต้องได้1เก้าอี้รัฐมนตรี ซึ่งตอนนี้โควต้าของรวมไทยสร้างชาติมีเก้าอี้พลังงานกับเก้าอี้
ของท่านหัวหน้า
อุตสาหกรรมที่คุณขิงเอกนัฏนั่งอยู่
อื
ใครจะหลุดล่ะทีเนี้ย
ม โอ้ อันนี้น่าสนใจนะแต่คุณเฟิร์นคุณต้องเข้าใจนะว่า <laughs> เวลานายกจะมีการปรับครม.เนี่ยมติพรรคนะเขาต้องเป็นคนเสนอรายชื่อคณะรัฐมนตรีให้กับท่านนายกใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คำถามคือเอ๊ะเขาจะคืออย่างคุณขิงเนี่ยถ้าสมมติว่าจะเอาเก้าอี้ของคุณขิงไปเนี่ยเก้าอี้ว่าการเนี่ยก็จะต้องตอบคำถามประชาชนนะเพราะหลายคนก็ประเมินว่าเอ๊ะเก้าอี้ของคุณขิงคุณขิงเขาก็ทำงานดีนะเขาก็ลุยงานลงพื้นที่ตลอดแบบนี้มีงานเป็นเกราะกำบัง
อืม อืม แต่ถ้ามองในทางการเมืองซีคุณสุชาติเขาพร้อมไปอยู่กับเพื่อไทยอยู่แล้วไงเขามีเสียงเยอะอ่ะก็ต้องแลกเอาอ่ะจะเอาอะไรอ่ะก็ขึ้นอยู่กับท่านนายกแล้ว
เขามีเสียง สรุปก็คือยังไม่นิ่งก็เดี๋ยวรอดูแต่ทีนี้ไปดูฝากฝั่งของพรรคพลังประชารัฐกันบ้างค่ะที่ตอนนี้เขาเป็นฝ่ายค้านนะคะ
ค่ะ